สว่างครับซึ่งวันนี้ก็ดีใจมากที่ได้มาพบปะแม่ๆของน้องลีโอก็หลายครั้งแล้วที่เราไม่ได้เจอตามงานครับด้วยระยะงานเราเราไม่ได้เจอกันนะครับวันนี้ก็มาเซอร์ไพรส์น้องโดยที่น้องไม่รู้เลยนะครับแต่วันนี้รับบทเป็นพิธีกรให้กับงานของน้องนะครับฮะไม่ได้เป็นนักร้องวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ อะไรนะฮะ ไม่วันเกิดลีโออ๋อ เขาเรียกว่ารับหน้าแทนน้องก่อน <laughs> ช่วงนี้ก็ฟังเพลงเพราะๆของน้องตามที่เราเคยชมจากการประกวดนะครับเดี๋ยววันนี้ เราได้พบกับน้องลีโอแน่นอนครับช่วงเช้า ใคร ร้องไหมเหรอครับ เดี๋ยวดูสถานการณ์ก่อนครับ เมื่อเช้าคนที่ไปบ้างครับ เมื่อเช้า เห็นห้องขับเพลิงลงไหมครับเห็นรูปตัวเองนะแอบไปส่องอยู่เนี่ยยิ้มหวานน่าดูเลยนะ เราก็ดีใจแล้วก็ชื่นใจกับความสำเร็จของน้องที่วันนี้มีคนรักน้องเยอะมากนะครับซึ่งวันนี้ทีมงานยุ้งข้าวของเรานะครับแม่เดือนแล้วก็ทุกคนมาหมดเลยนะมาวันเกิดน้องเพราะว่าเราอยู่ในกรุงเทพด้วยด้วยความสะดวกฝนตกใครเดินทางมาตอนฝนตกบ้างครับ น้ำท่วมไหมครับ เขาเรียกว่ามาหาลีโอแค่ปากซอย แค่นั้นเองแค่ปากซอยบ้าน มันมันเป็นนี่เป็นแบบจะเซอร์ไพรส์แต่ผิดคิวนิดหน่อย เซอร์ไพรส์แบบเป็นช่วง ฮะ ชิม